ไอ้กลัวงูอย่างผมว่าไอ้กลัวกบกบมันทำอะไรคนไม่ได้อะมันกัดคนไม่ได้
แล้วพี่ลงกลัวอะไรอ่ะ
กลัวไปอินซีกลัวไปอินซี
ชีวิตกลัวอะไร
กลัวงูกลัวกบ
เพราะอะไรถึงกลัวมันต้องมีปมด้อยมันต้องมีจุดที่ทำให้เรากลัว
ไม่มีปมด้อยอะไรแล้วเป็นดาราต้องกลัวไว้ก่อนให้คนดูขำ
ดาราต้องกลัวอะไรสักอย่าง
ใช่ไม่งั้นอยู่ไม่ได้หาแดกไม่ได้นะดาราไม่กลัวเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยกบ
ไอ้ยายายาย
งูมังนี้
โอ้ยเอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวดาราเขาแบบแซงเสแสร้ง
เออ
นอกจากคนดูจะเกลียดแล้วดารายังเกลียดมึงด้วยนะเนี่ยตอนนี้
มันเป็นเรื่องปกตินะ
แต่ไอ้กลัวงูอย่างผมว่าไอ้กลัวกบกบมันทำอะไรคนไม่ได้อะมันกัดคนไม่ได้
แล้วพี่ลงกลัวอะไรอ่ะ
กลัวไปอินซีกลัวไปอินซี
ไม่อยากนั่งคู่เลยแล้วกล้องแม่งซูมฟุบเข้ามา
ถึงกับเดินหนีเลยอ่ะถึงกับแบบว่ากูไม่ร่วมเฟรมไอ้ไทยไปไม่ทันนะไอ้ไทยไปทันไปด้วยนะ
เดี๋ยวต่อไปนี้ลงมติดีกว่าตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เบาต่อไปใครเล่นมุกเบาเนี่ยมานั่งตรงนี้
ไม่ต้องบอกรู้ตัวเลย
มานั่งตรงนี้
เออปั๊บปั๊บพอเงียบจมหายปั๊บรีบไปเลยนะโอเคนะโอเค
อ่ะแล้วไทยกลัวอะไร
กลัวเขาอำ
พี่ลงเหรอ
ใช่มันทำให้เราเล่นไม่ออก
แล้วมึงเอาเสื้อนักวิ่งมาใส่ทำไมเนี่ย
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งเลย
นั่งตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วหาเรื่อง
มันต้องแก้ไงมุกมันต้องแก้ไง
เอาเอาเสื้อนักมวยมาใส่ไหมเสื้อ
แต่มึงบอกเสื้อนักวิ่ง
เฮ้ย
นั่งเลยนะอ่าโอเคโอเคได้แล้ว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 
เอาแล้วแล้วผมผิดอะไรผมต้องกลับไปนั่งตรงนั้น
มันเป็นตำแหน่งที่มึงไง
เดี๋ยวใครพลาดใครอะไรเขาจะเดินไปนู่นเองจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นกลัวกลัวตำรวจตั้งด่าน
ดูดเหมือนกันเหรอดูดเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ ดื่มผมชอบดื่มดื่มมาดึกๆดื่นๆตำรวจตั้งด่าน
ไอ้ตำรวจตั้งด่านกูกลัวที่สุดเลยกูเคยเจอทีงเนอะเป็นคณะตลกนี่แหละคณะตลกอิสระเดินเพนตอนนั้นโอ้โหงานแปดที่เก้าที่วิ่งทุกวันเลยตำรวจตั้งด่านอ่ะไปอ่ะอะไรอ่ะเขาเราไม่ใช่คนดังอ่ะแต่เป็นตลกอ่ะต้องแต่งหน้าแต่งหญิงแต่งอะไรเงี้ยอ่ะตลกเหรอลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยเราก็นึกว่านึกว่าจะค้นเราเอาเล่นตลกให้พวกกูดู
เออแล้วเราทำไงวะ
เอาดิให้กระตัวหัวกระต่ายให้กระตายหางกระต่ายฮ่าพอฮาปั๊บขึ้นรถเลยอ่ะคือให้เล่นตลกอ่ะนี่กูไม่มีอะไรกูอ่ะมา
ใครวะ มึงได้อาจารย์ปู่เลยนะ
สี่คนรวมกันนะเอาให้ฮานะอย่าให้เขาลุกมาได้
ที่กลัวตำรวจเพราะว่าตอนนั้นดื่มเยอะ
เออ
ก็ขับรถกลับบ้านกำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วพอดีเจอตรงร่มเกล้าตำรวจตั้งด่านอยู่ไงตรวจแอลกอฮอล์เป่าไงเราก็เต็มที่ไปเลย พักตำรวจโบกปุ๊บเราก็จอดกดกระจกลงไปตำรวจถามอ้าวคุณนุ้ยดื่มป่ะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากกำลังจะกลับบ้าน แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ชวนดื่มครับคุณนุ้ยดื่มมาหรือเปล่า
เออ
บอกอ๋อเปล่าครับแหมตาแดงๆอย่างนี้ดื่มแน่เลย
เออ
ลงมาเป่าก่อนมาเป่าก่อน
เออ
แหมทำไงวะเราเป็นนักแสดงด้วย
ใช่
เดี๋ยวเกิดเขาไปโพสต์เอาไปลงประจานทำไงก็เลยลงไปก็ไปเป่าเลยเป่าพูดเอาอัดเต็มที่แล้วนะคุณนุ้ยพูดพูดพูดเสร็จปุ๊บอ้าวนิ่งๆไม่มีอะไรนี่หว่าขึ้นรถกำลังจะกลับบ้านบอกอ่าคุณนุ้ยกลับไปได้ฮะไปโรงพักฮะ
เอาทำไมอ่ะ
คุณดื่มมาเต็มที่เลยผมรู้เอ้ยเต็มที่นะก็ผมเป่าไปแล้ว คุณเนี่ยเมาแน่ๆเลยจะเมาได้ไงก็ที่คุณเป่าเมื่อกี้ไม่ใช่เครื่องเป่ามันเป็นกระบอกไฟฉาย แจ็คดู ดูดิ
จริงๆคำพูดของเราเนี่ยมันสามารถหลุดด่านได้นะ
เออ
แต่ให้ใช้แบบว่าเออดุลพินิจดี
ให้ถูกกัน
ปวดท้องเลย
ๆอย่างวันนั้นนะผมไปเจอสี่แยกไฟแดงแล้วก็ขับรถไปเล่นตลกกันนะพอจอดเสร็จปั๊บตำรวจบอกว่าอ้าวมึงผ่าไฟแดงมาเนี่ย
มันมีบ้างแหละไอ้เหี้ย
อะ
ใช่ครับอ้าวมึงไม่เห็นไฟแดงไงบอกเห็นครับแต่ผมไม่เห็นจ่า
แอบอยู่แอบแอบแอบอยู่
แล้วก็บอก มึงไม่ต้องเล่นลิ้นมึงไม่ต้องเล่นลิ้นเลยไอ้เจี๊ยบ
เออ
ผมบอกผมไม่เคยเล่นลิ้นครับผมเล่นแต่นิ้ว
อ่ะอ่ะกูยอมกูยอมนั่งตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย
เอา
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.